สวัสดีค่ะ Songkhla 1 Station กับช่วงรอบรู้รอบรั้วสพปสงขลาเขตหนึ่งวันนี้อยู่กับดิฉันรสนาสโมสรผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณครูสกุณาเกตแก้วนะคะ คุณครูจากโรงเรียนบ้านวัดใหม่จะมาสอนออนไลน์ให้พวกเราได้รับชมกันค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ
Afternoon, everyone. My name is กุณาเกตแก้ว I'm from บ้านวัดใหม่ School. โอเคค่ะนักเรียนวันนี้คุณครู um in the morning I went to the market. I bought something, for example, mangosteen, apple, rambutans for my mother. And I want to know, when you go to the market, what do you want to buy? บอกครูฟ้าสิคะว่าถ้าหนูไปตลาดอะค่ะ หนูจะซื้ออะไร บอกครูฟ้าคนละหนึ่งอย่างค่ะเชิญค่ะ Apples, good. Watermelon, wow, it's very delicious. Banana, okay, good ค่ะอ่ะ clap your hand for yourself นะคะ เยี่ยมมากค่ะอ่ะนะคะ ต่อไปเราจะมาดูนะคะ at the market ค่ะ บทเรียนของเราในวันนี้นะคะ เราจะมาดูว่า เราจะไปซื้ออะไรบ้างที่ตลาดนะคะ โอเคค่ะ อย่างที่ครูบอกนะคะ today we learn about at the market ค่ะ ก็คือเราสมมุติว่าเราทุกคนนะคะไปตลาดค่ะ เราไปตลาดนะคะ วันนี้ครูฟ้าจะมาเน้นเกี่ยวกับการตั้งคำถามนะคะ how much กับ how many ค่ะ เราจะมาดูนะคะว่า how much กับ how many เนี่ยใช้ยังไง อันแรกนะคะครูทบทวนก่อนนะคะ ทบทวนครั้งที่แล้วอะค่ะ เราเรียนไปแล้วเกี่ยวกับคำนามนับได้คำนามนับไม่ได้ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ เราก็เลยจะมาตั้งคำถามเกี่ยวกับจำนวนของคำนามนับได้คำนามนับไม่ได้ ก็เลยเอา how much กับ how many มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง อย่างแรกนะคะ how much ค่ะ สักครู่นะคะอ่าค่ะ มาแล้ว how much นะคะ จะใช้กับคำนามเอกพจน์ที่นับไม่ได้ค่ะ ส่วนมากจะเป็นเนื้อ พวกจะเป็นเป็นเนื้อ เป็นผง เช่น sugar salt อะไรประมาณนี้นะคะ แต่เราจะมาเน้นคำศัพท์ที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วอะค่ะ ค่ะ อันแรกนะคะเอ่อทุกคนนะคะ listen นะคะ the first you listen carefully ให้ทำอะไรคะ ให้ฟังค่ะ ใช่ค่ะ The second, you speak together. When you listen, the first you listen, second you speak together. โอเคค่ะ Listen carefully. Are you ready? When when I say "Are you ready?" you say yes, yes, yes. Okay okay Are you ready? Yes, yes. Very good. Okay. Ah, the first word, listen.
Beef.
You say beef. Beef. Good. Next.
Pork.
Pork.
Duck.
Duck. Okay, good. Next.
Chicken.
Chicken. Okay. And the last.
Lamb.
Lamb นะคะคำทั้งหมดทั้งห้าคำนี้ค่ะ เกี่ยวกับจะเป็นเกี่ยวกับเนื้อนะคะ ซึ่งเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคำนามที่นับไม่ได้เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ครูเกริ่นไว้แล้วว่าเราจะใช้กับ how much ใช่ไหมคะ เรามาดูนะคะว่าการตั้งคำถามเนี่ยเราจะใช้ยังไง ต่อไป next นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าการถามประโยคค่ะ เราจะถามยังไง The first นะคะ เหมือนเดิมค่ะ listen. Second, you speak together or say together. โอเค อ่ะ ฟังดีๆนะคะ
How much beef do you want?
โอเค How much beef do you want? เขาถามอะไรคะ ถามถึงจำนวนอะไร เนื้อวัวนั่นเองค่ะ เขาถามว่าคุณเนี่ยต้องการเนื้อวัวเท่าไหร่ มาดูสิคะว่าอีกคนนึงเขาจะตอบว่าอะไร
I want one kilo of beef, please.
โอเค I want one kilo of beef, please. อีกรอบนึงนะคะ One more time, listen carefully.
How much beef do you want?
How much beef do you want? Everybody say together. One, two, three. Okay, good. Next นะคะ
I want one kilo of beef, please.
I want one kilo of beef, please. อันนี้นะคะ หมายถึงว่าเขาเขาต้องการเนื้อวัวเท่าไหร่คะ one คือเท่าไหร่คะหนึ่งถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ เขาต้องการเนื้อวัวหนึ่งกิโลค่ะ นะคะ เนื้อวัวเราจะไปนับเป็นชิ้นไม่ได้ แล้วก็นับเป็นกิโลสองกิโลสามกิโลนะคะ ต่อไปนะคะ the next example ค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าเขาเนี่ยจะมาซื้ออะไรนะคะ โอเค listen.
How much pork do you want?
โอเค How much pork do you want? เขาถามถึงอะไรคะ pork เนื้ออะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ เนื้อหมูนั่นเองอ่ามาดูสิคะว่าเขาเนี่ยต้องการเนื้อหมูกี่กิโลค่ะ
I want three kilos of pork, please.
เขาบอกว่าอะไร อะไรนะคะ I want three kilos of pork, please. เขาต้องการกี่กิโลคะ three three คือเท่าไหร่คะสาม good ค่ะ ถูกต้องค่ะ นะคะ นี่คือวิธีการถาม how much นะคะ ก็คือจำนวนที่เรานับไม่ได้ เราจะใช้เป็นกิโลนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกัน โอเค next นะคะ how many how many ใช้กับอะไรเอ่ย ใครตอบได้บ้าง มีไหมคะ ค่ะ how many ใช้กับคำนามนับได้ค่ะ ที่เป็นพหูพจน์นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าการตั้งคำถาม how many เนี่ยเราจะมาเราจะมีวิธีการตั้งคำถามยังไงนะคะ อ่ะอย่างแรกนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์ก่อนนะคะ ทบทวนคำศัพท์ครั้งที่แล้วที่เราเรียนไป ก็เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้ที่เราจะเจอในตลาดในช่วงนี้ค่ะ อ่านะคะ The first you listen, the second you speak together. โอเคค่ะ The first
Orange.
you say orange. Good, orange. Next.
Mangosteen.
Mangosteen. Okay. Next.
Banana.
Banana. Okay, you say together, banana. Next.
Apple.
Apple.
Guava.
Guava. โอเคค่ะ อันนี้ก็คือคำนามที่นับได้นะคะ เรานับ one two three four five six seven eight nine ten อันนี้ก็คือที่นับได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่าต่อไปเราจะตั้งคำถามยังไงกับ how many เมื่อกี้เราเรียน how much ไปแล้ว อันนี้เราจะเป็น how many ดูนะคะอ่ามาดูว่าเขาจะถามคำถามอย่างไรนะคะอ่ามาดูกัน
How many apples do you want?
โอเคค่ะ How many apples do you want? เขาถามถึงอะไรคะ apples ใครตอบได้บ้าง โอเค ถูกต้องค่ะ แอปเปิลนั่นเองค่ะ มาดูนะคะว่าเขาต้องการแอปเปิลกี่ลูกกันแน่ อ่า เขาต้องการเท่าไหร่คะ Listen carefully.
I want four apples, please.
I want four apples, please. เขาต้องการกี่ลูกคะ Four four สี่ลูกนั่นเองค่ะ Good อ่า มาดูนะคะ ครูจะให้ฟังอีก one more time นะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ แล้วก็ say together one two three.
How many apples do you want?
Everybody say, how many apples do you want? Good. Next ค่ะ
I want four apples, please.
I want four apples, please. Okay. I want four apples, please. Okay. ถ้าเราต้องการอย่างอื่นเราก็พูดใส่คำศัพท์อย่างอื่นไปได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการอะไร เช่นเราบอกว่า how many bananas do you want? แล้วก็ตอบว่า I want five bananas, please. โอเคนะคะอ่ะโอเคนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเป็นขั้น practice นะคะ ก็คือให้ถามตอบกับเพื่อนนะคะ สมมุติเหตุการณ์ว่าตอนนี้เราอยู่ในตลาดนะคะ แล้วก็อ่ะคนนึงเป็นคนขาย คนนึงเป็นคนซื้อก็คือ seller คือคนขาย buyer ก็คือคนซื้อนะคะ เรามาดูนะคะว่าเราจะตอบยังไง โอเคไหมคะ สมมติมาอ่ะตอนนี้ ขอตัวแทนนะคะออกมา โอเค F กับ M นะคะออกมาแล้วอ่ะ F เป็นคนถามนะคะอ่ะ how อะไรคะ how much how อะไรนะคะ How much beef do you want? โอเคค่ะ เขาถามว่า พ่อค้าถามว่าจะเอาเนื้อวัวเท่าไหร่อ่ะแต่ M จะตอบว่าอะไรคะ I want five kilos of beef, please. โอ้เขาบอกว่าอะไรคะ ต้องการเนื้อวัว ห้า กิโลค่ะ Good. อ่ะ everybody clap your hand for yourself. ต่อไปนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันพูดเลยค่ะ เอาเป็น how apples นะคะ apples เราต้องการสักกี่ลูกดีคะ อ่ะ six ก็ได้นะคะคำตอบของเรา six ครูจะแบ่งเป็นฝั่งนี้เป็น A ฝั่งนี้เป็น B นะคะ ให้ฝั่ง A ถามฝั่ง B ตอบนะคะเลยเลยเราจะใช้ how many โอเคไหมคะ โอเค one two three how อะไรคะ How many apples do you want? Very good. ฝั่งนี้ตอบว่าอะไรคะ I want six apples, please. Very good ค่ะ Clap your hand for yourself. เยี่ยมมากค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ใบงานนะคะ แล้วก็ทุกคนไปทำต่อนะคะ โดยวันนี้เรามาทบทวนกันหน่อยค่ะ เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ How อะไรนะคะ How much ค่ะ Good. How much กับ how many. How much ใช้กับคำนามที่ทำไมคะ นับได้หรือนับไม่ได้คะ นับไม่ได้ค่ะ แล้ว how many ใช้ยังไงคะ ใช้กับคำนามที่นับได้ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้นะคะครูฝากให้นักเรียนกลับไปทำใบงานที่ครูแจกไปนะคะ และเดี๋ยวครับครับครั้งหน้าเราจะมาทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อจะไปขั้นขั้นต่อไปค่ะ วันนี้ครูขออจบคาบไปแค่นี้นะคะ โอเค bye bye.
แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนของคุณครูสกุณาเกตุแก้วนะคะ ในเรื่อง At the Market ก็คือเป็นการสอนใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับการใช้จ่ายในการไปซื้อของในตลาด ซึ่งอยากให้ท่านผู้ชมนะคะลองนำคำศัพท์พวกนี้นะคะ ไปใช้ดู เราอาจจะไม่ต้องใช้หมดก็ได้ แต่ว่าเป็นการใช้โดยผสมกันบ้าง จนเพื่อนๆนะคะ เก่งหรือว่าใช้ทักษะภาษาอังกฤษได้คล่องขึ้น ก็อาจจะใช้ในระยะยาวหรือใช้ทั้งประโยคก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ทางรายการ Songkhla หนึ่ง Station กับช่วงรอบรู้รอบรั้ว สพป.สงขลาเขตหนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แต่อย่าลืมนะคะ เราจะนำคลิปการสอนของคุณครูท่านใดมาออกอีก อย่าลืมรับชมแล้วก็ติดตามกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Songkhla หนึ่ง Station เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อตนเองแล้วก็คนอื่นก็อย่าลืมกดแชร์กันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ